สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลนิธิมิตรพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วรถที่อยากจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเชยชมก็คือเจ้า Ford Ranger Wildtrak X ครับนี่เป็นรุ่นย่อยใหม่เลยนะครับถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยที่มีการตกแต่งคล้ายๆกันนะครับก็คือเจ้า Stormtrak ใน Ranger นั่นเองครับตัวนี้พิเศษมากนะครับแล้วก็มีความพิเศษมากกว่าเวอร์ชัน Stormtrak ของเรานะครับนอกเหนือจากอุปกรณ์ตกแต่งที่มันเหมือนกันอยู่บางอย่างนะครับซึ่งตัวรถเองเนี่ยก็มีการอัปเกรดในเรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปไล่เรียงรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ครับก็คือสีเหลืองใหม่นะครับเขาเรียกว่า Yellow Cyan นะครับเป็นเหลืองแบบ Cyan มันจะมีตัว Wildtrak นะครับที่ขายในบ้านเราเนี่ยนะครับเปิดตัวไปก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว Look Yellow นะครับแต่นี่คือ Cyan Yellow นะครับมันจะเหลืองกว่าเจอแดดนี่แบบจะแบบเหลืองจับเลยนะครับมาไล่เรียงครับก็จะมีอักษร Wildtrak อยู่นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของกระจังหน้านะฮะ grille พวกนี้นะครับที่เป็นงานสีดำเงา black gloss นะฮะนี่ แล้วก็ในส่วนของโลโก้เนี่ยนะครับนี่ ก็จะเป็นพื้น background สีดำด้วยนะฮะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับที่เหมือนกับบ้านเรา Stormtrak ก็คือตัว LED นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นสปอตไลท์นะครับที่เหมือนกับบ้านเรา ซึ่งเรารู้กันดีว่ามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการตกแต่งในเรื่องของบริเวณกันชนทางด้านหน้านะครับแล้วก็มีงานที่เป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ขีดเส้นสีนี้ออกมานะครับสิ่งที่มีการเพิ่มเติมนะครับก็คือในเรื่องของ ล้อแม็กนะครับนี่ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับจะเล็กกว่าทางด้านของ Wildtrak นะครับแต่ว่ามี offset ล้อที่กว้างขึ้นนะครับก็จะใส่ยางเนี่ยจะเป็นยางตัว Camber AT3 นะครับซึ่งจะมีไซส์ยางอยู่ที่ 265 70 R17 นะครับถ้าเป็น Wildtrak มัน 18 ใช่ไหมฮะตัวนี้เนี่ยพอขยับในเรื่องของ offset ล้อนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยก็ใส่เป็น all terrain เข้าไปนะครับซ้ายขวารวมกันแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ track ล้อเนี่ยกว้างขึ้น 30 มิลลิเมตร แล้วตัวรถเองยังได้มีการอัปเกรดในเรื่องของช่วงล่างนะครับตัว Suspension เองเนี่ยก็มีการปรับนะฮะใช้โช้คอัพนะครับของตัว Bilstein เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความ firm มากขึ้นแล้วก็ ground clearance นะครับมีความสูงจากพื้นเนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีก 26 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งตรงนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยลุยได้มากขึ้นแต่ช่วงล่างจากการได้ลองนะครับผมเนี่ยนั่งไปพร้อมกับพี่มินก็มีความตึงขึ้นเพราะว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มในเรื่องของ detail แบบว่าให้ตัวรถเนี่ยมันพร้อมกับการลุยในเส้นทางออฟโรดหรือสไตล์ camping มากขึ้นมีการเพิ่มเติมนะครับก็คือคิ้วซุ้มล้อตรงนี้ นะฮะแต่มันจะไม่ได้แบบไม่ได้ใหญ่เหมือนของ Raptor นะครับอันนี้มันจะดู slim กว่า นะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับแล้วก็ยังมีการตกแต่งนะครับ ตัวกรอบ ของกระจกมองข้างที่เป็นสีดำด้าน นี่แล้วก็ตัว rack นะฮะตัวนี้ ก็จะเหมือนกับตัว Stormtrak นะฮะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ มือจับประตูนะครับเป็นสี ดำด้าน แล้วก็มี โลโก้นะครับนี่ อักษรนะครับ Wildtrak X นี่ นะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นชิ้นงานชิ้นใหม่นะฮะนี่ เป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับ นี่ฮะคือภายในของ Wildtrak X นะครับทีนี้สิ่งที่เป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับเขามีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็คือเรื่องของระบบ Trail Turn Control นะครับตัวนี้จะเป็นระบบที่จะช่วยควบคุมเบรกนะครับเพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ยสามารถเลี้ยวองศาที่แคบขึ้นนะครับจะแคบลงประมาณสัก 25% ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะใช้พื้นที่ในวงเลี้ยวนะครับที่มันแคบลงเพื่ออะไรเพื่อสถานการณ์ที่อาจจะต้องเจอกับการปีนป่ายนะครับหรือสถานการณ์ที่จะต้องแบบเลี้ยวอย่างฉับพลันนะครับหรือเลี้ยวในช่องแคบมากๆนะฮะก็จะทำให้รถเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นนะครับอีกหนึ่งระบบก็คือตัว Rock Climb Mode ครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เอาระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาคุมจังหวะในการที่จะปีนป่ายของตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถปีนป่ายได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ 2 ระบบนี้เป็นระบบที่ถือว่าใหม่เลยนะครับไม่มีอยู่ใน Ranger ที่ขายในบ้านเรานะครับอีกหนึ่งระบบเนี่ยนะครับก็คือตัว Trail Control นะครับตัวนี้เนี่ย ก็จะช่วยในการลงทางลาดชันนะครับหรือว่าขึ้นเนินนะครับตัวนี้มีอยู่ในบ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับที่ขายอยู่ใน Ford Ranger Raptor นะครับเขามีตัวนี้นี่คือ 3 โหมดนะครับที่อยู่ใน Ranger Wildtrak X นะครับทีนี้ ภายในห้องโดยสารนะครับมีอะไรบ้างนะครับดู interior ครับเน้นการตกแต่งที่เป็นสีดำนะครับดูเป็นแบบ matte black หน่อยๆนะฮะพวกนี้ interior ต่างๆงานตะเข็บตัดเย็บนะฮะอักษร X นะฮะ แล้วก็ได้หน้าจอขนาด 12 นิ้วด้วยนะฮะนี่ใหญ่บึ้มรองรับกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ระบบการขับขี่ต่างๆอยู่ในตรงนี้หมดเลยนะครับมีในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ B&O นะฮะ Bang and Olufsen นะครับมีให้อีกนะฮะเพราะว่าบ้านเราไม่มีนะครับตัวนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็กระจกตัดแสงออโต้นะครับเกียร์ e-shifter นะฮะแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4A นี่ มี Full Time มาให้ใช้นะครับ 4H ยังอยู่ 4L ยังอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ก็กดเอานะครับ push ลงไปนะฮะนี่ก็ดูในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนต่างๆนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ในเรื่องของการ ควบคุมนะครับนี่ฮะ ตัว Trail Turn Control นะครับสามารถที่จะกดได้จากหน้าจอนี่ ก็เจ๋งเลยนะครับมีเรื่องของ Navi ต่างๆนะครับแล้วก็ ที่เหลืออื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับกุญแจนะฮะ Keyless นะฮะเหมือนเดิม นี่สั่งเปิดในเรื่องของ roller shutter ที่ฝากระบะท้ายได้นะครับ แล้วเราจะได้เห็นครับตัวเบาะนะฮะ นี่ Wildtrak X นะฮะ แล้วก็ตัว เบาะที่เป็นหนังกลับ Suede นี่ Mico Suede หนังกลับนี่ตามแถบข้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว เบาะปรับไฟฟ้านี่เบาะปรับไฟฟ้าเลยมีที่ดันหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ lumbar แล้วก็นี่เลย สวิตช์ Upfitter Switch นะครับ เห็นไหมเหมือนกับใน Ford Ranger Raptor เห็นไหมฮะ นี่มีให้ 6 ตำแหน่งบ้านเรานะ คือแบบโอ้โหแบบเราอยากได้รุ่นนี้ไปเหมือนกัน ข้างในนี่กล่องเก็บแว่นนะครับ มีเป็นเหมือนกำมะหยี่ด้วยนะครับ ทำให้แบบลดเสียงที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีไฟนะ ที่บังแดดโอเค ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ตอนหลังนะครับ ซึ่ง เขาก็มี USB ให้นะฮะ แต่ว่าไม่มีในส่วนของปลั๊กไฟ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ Airbag ก็เต็มนะฮะ แล้วก็การตกแต่งดีไซน์ทางด้านหลังก็ดูดีเหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะครับ นี่คือข้อมูลครับของตัว Ranger Wildtrak X นะครับ เครื่องยนต์ Bi-Turbo 2.0 ลิตรนะฮะ แล้วก็ให้กำลังเนี่ยพอๆกับที่บ้านเราเลยเท่ากันเลยนะครับ 500 นิวตันเมตรนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับคนออสเตรเลีย คนนิวซีแลนด์มาก ๆ นะครับ จะขาดหายไปพวก Paddle Shift ยังไม่มานะครับ แต่ก็มี Trailer Sway Control อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับ นี่มีให้ หมดแล้วนะครับ นี่แหละสิ่งที่มันแตกต่างจากบ้านเรานะครับ ในเรื่องของ Ford Ranger Wildtrak X นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ตับแหนบก็เปลี่ยนนี่ Suspension นะครับ แหนบเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะประมาณสัก ไม่เยอะมากของใหม่ผมขอดูหน่อย นะฮะ ของใหม่นี่แบบ โอ้โห6ตับเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตัว ช็อคอัพเนี่ยก็จะเป็นแบบ sub tank ด้วยนะครับ นี่ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกันชนหลังนะครับที่เป็นแบบสีดำด้านนะฮะ แล้วก็อักษร Wildtrak X นะครับ นี่โลโก้สีดำนี่ แล้วก็มีตัว Sport Bar นะครับ นี่ ตัวนี้ สไลด์ได้ นี่ ด้วยมือเดียวนะครับ มาพร้อมกับ roller shutter นะครับ เห็นไหม นี่ โอ้โห อันนี้เหมือนเราเหมือนกับ Stormtrak นะครับที่บ้านเราเลยนะครับ หน้าตาตัวรถดีมากๆ ราคาเนี่ยยังไม่มีการประกาศออกมาแต่ สื่อออสเตรเลียเนี่ยนะครับหรือว่าสื่อนิวซีแลนด์เองเนี่ยมีการพูดคุยนะครับว่าน่าจะประมาณสัก1,700,000 บาทถ้าคิดเป็นเงินไทย
มีคนถามเหมือนกันว่าตัวคอม้าเนี่ยวัสดุเป็นอะไรนะครับที่ออสเตรเลียได้เป็นคอม้าแบบอลูมิเนียมซึ่งก็จะต่างจากบ้านเรานะครับเพราะเขามองว่าลูกค้าที่ต่างประเทศก็จะแตกต่างจากเมืองไทยตรงที่ว่าเอาไปติดพวกอุปกรณ์แคมปิ้งออฟโรดเนี่ยคือต้องการความแข็งแรงนะครับแล้วก็เขาก็เลยลดน้ำหนักด้วยอลูมิเนียมนะครับหลักๆเนี่ยพอมันเบาใช่ไหมครับพอไป add on อย่างอื่นเพิ่มเนี่ย มันก็ยังแบบช่วยในเรื่องของน้ำหนัก ตัวรถด้วยนะฮะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของความแข็งแรงอยู่แต่เข้าใจนะฮะลูกค้าคนไทยก็จะบอกว่าโอ้สเปคไทยสู้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเผื่อบางคนใช่ไหมอยากจะไปแต่งแบบนี้บ้างแม้ว่าลูกค้าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นสไตล์นี้เหมือนกับในออสเตรเลียหรือว่าเหมือนกับในนิวซีแลนด์เยอะขนาดนั้นแต่ก็มีคนแต่งใช่ไหมฮะหรืออย่างบางคนบอกไม่แต่งรถอ่ะแต่ก็อยากได้สเปคแบบนี้อ่ะ ใช่ไหมเข้าใจ นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมถามเขามาให้เลยถามฝ่าย product เลย นะครับ เขาให้คำตอบแบบนี้นะครับอะไรที่แบบว่ามีคนสงสัยเนี่ยนะครับเราก็หาคำตอบมาให้
ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าหน้าตาดีนะครับแท็กล้อกว้างขึ้นนะครับช่วงล่างตึงขึ้นนะครับก็ยังไม่มีการขับเลยนะครับสำหรับสื่อมวลชนแบบอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่าเอามาโชว์ตัวเอามาถ่ายนะครับ pre-shoot ต่างๆเป็น pre-production แต่เราเนี่ยคะยั้นคะยอนะครับกับพี่มินไปคุยให้ได้แบบลองสัมผัสกันก่อนก็เลยพามาดูนะครับรอดูครับว่าเมืองไทยเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับใครชอบนะครับอยากได้ช่วงล่างที่มีการปรับเซตขึ้นมาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อว่าทาง Ford เขาดูแล้วเขาเห็นว่า มีความเป็นไปได้ที่จะใส่ช่วงล่างที่แบบอาจจะแบบอัปเกรดขึ้นอาจจะไม่ต้องแบรนด์เดียวกันก็ได้เอาไปใส่นะครับในรุ่น Stormtrak หรือว่าทำรุ่นย่อยอื่นๆออกมาเพื่อตอบสนองของคนที่แบบต้องการ performance มากขึ้นนะครับตัวรถเนี่ยนี่คือประกอบจากเมืองไทยจากโรงงานที่เมืองไทยทั้งในเรื่องของการ set up ช่วงล่างนะครับแล้วก็ body ต่างๆนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆมาครบเลยนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่พามาดูกันแบบสั้นๆนะครับวันนี้แบบ มันมืดเร็วมากนะครับต้องรีบไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในคลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับ